มันยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะรักใคร ขอเวลาหน่อยวันพรุ่งนี้ ยังไม่สายยังไม่สาย ไม่ได้เนื้อเหมือนกัน มันยังไม่พร้อมที่จะคบที่จะคบมันอยากลบเรื่องในวันนั้น ยังไม่พร้อมจะคบ จะมีใจรอได้ไหม
อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิม
จะรอฉันได้
รอฉันได้หรือเปล่า
หรือเปล่า
นี่คุณส้ม
ครับ
จะบอกว่าจริงๆแล้วเพลงคุณเนี่ยมันติดอยู่ในสมองผมใจผมทุกๆเพลง
เลยนะ
เพราะผู้จัดกา
อันนี้เราแข่งกันอยู่เหรอ
รคุณน่ะแฟนคุณน่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นเพื่อนสนิทผม
เออเขาอยู่นั้น
ใน
อยู่ตรงนั้น
บอก เอ้ยไอ้เบ๊เพลงนี้เป็นไงวะดีป่ะฟังเปิดให้ฟังแต่ก่อนนี่
เขาได้ฟังเพลงส้มมาลีก่อนปล่อยหลายเพลงนะคะคนนี้
ใช่ครับมันคือที่เพื่อกลางและดูน่ารักอันนี้คือเพลงนี้
ใช่
เฮียชอบมากสุด
รางวัลปลอบใจคุณก็ได้ฟังก่อนมั้งถ้าจำไม่ผิด
ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็จะบอกโจ๊กตลอดเลยว่า
ใช่
โจ๊กมึงรู้ไหมว่าส้มเนี่ยเขา มีความ
ลุ้นลุ้นลุ้น
คือการเปล่งเสียงของเขามันมาจากช่องที่มัน ถูกต้อง
ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าถูกสุดหรือเปล่านะแต่เราบอกว่าเนี่ยมันเป็นช่องที่ฟังแล้วสบายไม่พุชแล้วก็ไม่
อ่า
แบบมันสบายหูแล้วมันก็คือมีความกังวลแล้วมันไปไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ พอมากตรงนี้อย่างนี้แล้วก็
เรียนร้องเพลงกับคุณครูเป็กค่ะ
คือมันไม่ใช่แบบเทคครานแบบไม่ใช่มันจะแบบ
ไม่มันคนละสไตล์กันคนละสไตล์
มัน มีความกระบังลมแบบหยับ
อ่ะกระบัง
ใช่ใช่
ครับ
ก็ติดต่อเรียนร้องเพลงได้ที่
084อะไรก็ว่าไป
ใช่ใช่อ้าว
ยังไงคะ ฮึบ
วันนี้ดีใจมากนะครับได้มาขึ้นเวทีกับน้องสาวนะครับ
ดีใจมากๆเหมือนกันค่ะขอบคุณที่มาเซอร์ไพรส์กันสนุกมาก
ขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับได้ขึ้นเวทีด้วยกัน
ใช่แต่เรายังไม่ให้คุณไปนะ